อกทั้งที่รายการจับคู่ให้นะคะอยากมีชีวิตเพื่อเธอ
อยากมีชีวิตนี้เพื่อเธอ
แล้วก็เอาอีกอย่างหนึ่งเลยไหมคะ
ได้ครับ
ที่
มาเลยครับว่าว่าเลือกอะไรบ้าง
ก็ลอกครูเจเลยเมื่อกี้นะ ก็เพลงที่หนึ่งก็คืออยากมีชีวิตเพื่อเธอ
อืม
เพลงที่สองหนุ่มอันที่สองก็คือเพลงหนุ่มบ่าวสาวปาน
อืม ตายแล้วเขาเป็นเอกฉันท์ไปแล้วสองนะหรืออีกสองเสียงนะเสียงที่สาม
เออคุณก็ขอไม่ลอกครูเจค่ะ ขอลอกครูโรดค่ะ
อันเดียวกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันค่ะ เอกฉันท์ค่ะ
เกือบจะลอกแต่ไม่เหมือนกันแล้วอันนี้คิดให้ให้ทั้งความสร้างสรรค์การตีความไม่คิดถึงว่าความไพเราะหรือว่าอะไรแต่ว่าคิดถึงใจที่มันอยู่เป็นใจหนึ่งใจเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยให้หนุ่มบ่าวสาวปานหนึ่งเพลง ตึงแล้วก็กันและกัน ไม่ไม่ได้ให้เพราะวายนะแต่เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ไอ้นี่กังวลมากแต่เพื่อนเก่งมากคืออีเพื่อนเนี่ยชักจูงเพื่อนให้ตามมาคล้อยได้จนจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยแกมีใจที่ดึงให้ไอ้ใจคนเนี้ยมันเข้าไปได้ด้วยเนี่ยที่คนอื่นมันดึงกันไม่ได้ไงแต่ในหนุ่มบ่าวสาวปานนั้นน่ะแกเปิดโชว์มาแกก็นึกออกไหม opening อ่ะมันคือสิ่งที่จะทำให้คนดูอยากดูต่อหรือไม่อยากดูต่อฉันขอชมแกคิวว่าแกเป็นคนที่ทำให้คนอยากดูโชว์ของแกต่อและในขณะเดียวกันแกก็ได้ทำหน้าที่เดียวกันกับที่แกทำกับไอ้ปอนคือ จักรจันทร์เนี่ยมันออกมาไม่สุดแต่แกนั้นได้ไปลาก ฉุดกระชากลากก้นบึ้งของจักรจันทร์ออกมาจนแหวนได้ที่จนเมาแล้วอ่ะเมากาวแล้วอ่ะตอนนั้นน่ะเพราะฉะนั้นถือว่าถือว่าเธอคือคนที่ ทำให้เพื่อนลากเพื่อนเข้ามาสู่ในวังวนของ character ของเพลงได้ดีที่สุดในวันนี้ เอาล่ะวันนี้ก็หมดแค่นี้อาจจะดึกแล้วด้วยคุณครูก็เหนื่อย นะ เดี๋ยวปล่อยคุณครูกลับก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีนึง
นักเรียนทำความเคารพครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ